มาแล้วพี่น้องมาอีกแล้วพี่น้องป้องปายสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนครับมาอีกแล้วเสียงแก้วๆว่าเป็นเสียงผู้ใดเด้อพี่น้องเสียงบ่าวทารา Channel โคตรโก้คนเดิมมาอีกแล้วล่ะพี่น้องโอ้ยเมื่อวานเด้ออันแฟนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายเลียพี่น้องทั้งหลายที่เว่าตีชมมาว่าบ่าวทาราเป็นยังไงคือทั้งกินทั้งฟอดเนี่ย <laughs> โอ้ยพี่น้องอารมณ์มันเปลี่ยนแปลงไปอืมตามไว้ตามอาการนั่นล่ะสี่สิบยังลืมไว้ว่าซั่น <laughs> บ่ลืมไว้ยังไงพี่น้องนึกว่าจะขอยังสิบแปดอยู่นี่เด้อเนี่ยเอ้ยก็ฟ้อนกันม่วนเนาะนี่มันมีความสุขอากาศมันเปลี่ยนแปลงพี่น้องบ่ได้เป็นบ้าเป็นบอเด้อเอ้าพี่น้องมื้อนี้บ่าวทะลาเว้าหลายอย่าห่างเม็ดหยังสู้กินมื้อนี้ดิสิมากิน ใบอันนี่ล่ะครับอันใบอัน ใบพาชีเลี้ยวหรืออันใบบางคนเอิ้นไอ้สามร้อยกีบหรือว่าบางคนเอิ้นใบสะบ้าไอ้สะบ้านางครับหรือว่ากับ อุ้งตีนหมีโมแมนครับอุ้งตีนงัว <laughs> จุครับกับแจ่วขมๆครับเอานี่ครับไปลวกก่อนครับอันนี้เขาไปต้มมึงกันนะเนาะไปพี่น้องเขาควานไปในเบื้องน้ำกันเด้อบ่าวทลา ชีเฮ็ดแบบใดครับเบิ่ง มาพี่น้องตามมาครับพี่น้องไปเขาเขาครัวเด้อ พี่น้องต้มน้ำเดือดๆแล้วก็ใบนี่แหละครับผ่าขี้เขาใส่เข้าไปครับ นี่แหละครับพี่น้องโอ้ย สุดยอดครับสุดยอด นี่แหละครับน้ำมันร้อนลวกกันเด้อพี่น้อง บ่ลวกบ่ได้เด้อพวกนี้ต้องลวก บ่รู้ว่ามันเป็นถึงอย่างมาแน่เนาะเขาต้องลวกสุกๆก่อนพี่น้อง ลวกขึ้นนะ อืม ลองเบิ่งเด้อพี่น้องสูตรนี้เด้ออืมนี่ครับ ลวก ต้มไว้ อืม ต่อไปพี่น้องตีนงัวเด้อครับพี่น้องเด้อใส่ลงไปครับพี่น้องอุ่น ก็ต้มมาแล้วครับคือบาทลาอุ่นครับบาทลาสิอุ่นครับ อุ่นครับ นี่ครับ ใส่ที่เขาก็ เสร็จแก้วด้วยครับพี่น้องนี่แก้วมันต้องต้มสุกสุยางสุแนวกันนะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มาพี่น้องได้แล้วบัดนี้ได้กับข้าวกับน้ำมาแล้วครับบัดนี้ บาทลาก็สิปรุงแก้วด้วยครับพี่น้องปรุงแก้วเด้ ขออนุญาตเด้อปรุงแก้วขึ้น เอาดีงัวขึ้นมาก่อนเพียด้วยครับพี่น้องเอาเพียมาที่ห้องต้มแล้วครับ เพียมาบีบใส่ถ้วยสีมาซอยจุด้วยพี่น้อง บ่าวทาราสิมาซอยจุเด้น้องทั้งพุ่นทั้งพี่น้องเป็นยังไงเนาะพี่น้องมองไปมื้อนี้บ่าวทาราแล่นซื้อกับข้าวกับน้ำ ฝนก็ตกครับพี่น้อง ใส่คือเก่าครับพี่น้อง ข้าวคั่วพริกป่นคือเก่าครับพี่น้อง นี่ใส่ผงนัว ผงนัวเสร็จแล้วก็ตามเลยครับ ข้าวคั่วครับ ครับเฮ็ดแก้ว นี่นะครับพี่น้องโอ้ยข้าวคั่วหอมหอมตำเองเลยพี่น้องข้าวคั่วก็ได้บ่ค่อยได้ซื้อครับพริกป่นคือกันครับ โอ้ยพริกป่นตำเองหอมเผ็ด พี่น้องเอ้ย เผ็ดตายบ่เรื่องพุ่นละ ครับเสร็จแล้วก็ ใช้น้ำปลาอย่างน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ใช้น้ำปลา ครับ ดีครับใช้ดี ดีวัวครับดีวัว สูตรนี้แหละครับพี่น้อง บางคนก็ซื้อดีอันนี้นะครับบาสลากับดีกิด นี่บาสลากินขมยังไงครับบาสลา สุดท้ายกับต้นหอมครับ ต้นหอม หั่นเข้าไปครับมันหอมๆครับ นี่แหละครับพี่น้อง หั่นต้นหอม โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องมันมีแนวอัน อืมไปเลยเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อถ่าดังฟอกันเด้อเดี๋ยวเบาสลับไปหาน้ำน้ำยายมาจากเขากัน แบบนี้มันต้องมีน้ำน้ำยายมันบ่พี่น้องถูกบ่อืม แต่ว่านางคำนวณบ่เข้าใจหรอกครับ เบาสลับเป็นจังไดมันจังไดบ่เข้าใจ อืมจมหน่อยลงครับเดี๋ยวนี้ชั่วมือนี้จมหน่อยลงอีกหน่อยนึงนะ เพราะว่ายันนางคำรอนมันหนีครับตั้งแต่นั้นเขาเริ่มเริ่มขาห้านศพก็มีแล้วพี่น้อง <laughs> ว่าแตละก็ย่าน ย่านคือกันเด้เอาเดี๋ยวไปหาน้ำบักเน่ากันพี่น้องสักครู่ โดนแล้วครับพี่น้องขาโดนบ่ นี่นี่ มาแล้ว แก้วมาแล้วพี่น้องแก้วมาแล้ว ต้องน้ำเน่าครับพี่น้องมื้อนี้ มาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่ น้ำเน่ามาแล้วพี่น้อง โอ้ย บ่าวทลารู้ใจเจ้าของจัดการ กินน้ำเน่าก่อนแก้เบาหวานเด้อพี่น้องเด้อกินเพราะเป็นเบาหวานเด้อพี่น้องเด้อ ขอท่าพี่น้อง มานี่ได้ที่เลยพี่น้องได้ที่แล้ว นี่ บาดนี้เที่ยว นี่ครับโอ้ ห่อนๆได้พี่น้องนี่ นี่แหละครับพี่น้อง ชิมเบิ่งก่อน มันเป็นยังไงล่ะพี่น้อง นี่เต้าลงเข้าไป พี่น้องเอ้ย เบิร์น้ำกัน เบิร์น้ำกันพี่น้องเบิร์น้ำกัน อืม อืม ครับ อืม อืม ทุกอย่างหอม ความมองเลย ตาเรื่อง อืม ต้นหอมพี่น้องต้นหอม จากนั้นตามด้วยครับพี่น้อง ตีนงัวเด้ พี่น้องเอ้ย แต่แต่ตีนงัวไว้ ผ่ากลางเลยครับบาดนี่แหละครับพี่น้อง ที่เด็ดมันน่ะ นี่แหละครับ อืมพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งน้ำกัน อืม เบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกัน อืม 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 อร่อย มันเหรอ ชอบเหรอ อืม อืม หนึ่งว่าเพื่อนหนึ่งว่า ร้อนถึงแล้ว อืม น้ำมัน อืมหวานนะ เสียบคักเสียบแน่พี่น้องเลย เอาอีกพี่น้องเอาอีก นี่ครับพี่น้อง อืม อืม อืมเนาะ ตัว เออ กินผักเข้าไปพี่น้อง อืมหั่น อืม พี่น้องเลย นี่เป็นอะไรแซ่บ ใส่เลยพี่น้อง อืม อืม แซ่บเหรอ ลองมาเลยครับ เฮ็ดแก้วขึ้นมานี่คือ นี่แหละครับพี่น้อง ดื่มประมาณนี้ เรื่องของแซ่บ พี่น้อง สดเลย ลองสด เอาใส่น้ำกันไปเลยเนาะ เดี๋ยวตอนนี้นะ สดเลยพี่น้องสดเลย นี่แหละครับพี่น้อง สดคือสมมะขามเลย อืม อืม แซ่บ ครับอร่อยครับพี่น้อง ครับ ลองเมืองได้พี่น้องเอ้ย อืมสูตรบาวสลา มีอย่างไรเด้อ ความเจ็บอยู่เหนือข้างล่าง อืมคุณนกเอ้ย มาเด้อผู้บ่าวชาวบ้าน อืม น้องสาลาพี่น้องต้องไปสู่ทุกคนเหรอครับ เลยซื้อบ่ถึงขอโทษขออภัย บางรายยังจำชื่อไม่ได้เบิด อืม ครับถึงโก อืม นั่งเดียวเนี่ยครับ หรือมาหา บาซาและเก่งน้ำชาเด้อฝากเลยเก่งน้ำชาเด้อ บาวบ๊อบบี้ใช้เด้อแก่งน้ำชาเด้อพร้อมเสมอเด้ออืม มาหาบาซาเนี่ยน้อง พบปากกันเลยเด้ออืม ไม่เยี่ยมบาซาเลยอืม แจ้งน้ำชาเนี่ยเจ็บคอครับแจ้งน้ำชาอืม อืม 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 อัน บ่าวโรงงานสาวโรงงานนั่น โยน สมุทรปราการ บอกว่าห่อไข่มดแดงไปให้กินแน่ท่าน <laughs> เดี๋ยว พี่น้องเอ้ย บาสลาก็ สิเฮ็ดจังได๋เฮืออัดปลากระป๋องไปบ่ <laughs> อันผู้ใดอันบาสลาฝากกับความแม่ เอฟ ซี ทั้งเมืองจันทน์ระยองเด้อครับเด้อบาสลากับ เพราะโอ้ <laughs> พอทุเรียนอยู่เด้ อืม อยากมีพี่น้องทั้งทั้งคุณละ ทั้งบ่อนั่นล่ะครับอยากกินทุเรียน <laughs> อืม อืม ผู้เดียวก็รับเสีย บ่ครับอืมเราซื้อกินอ่ะ ก็เงินยังบ่มีครับโลละร้อยห้าสิบพุ่นนะ ก็มี เอฟ ซี ทั้งไหนเนาะ พี่น้อง สนใจสนับสนุนบ้านสาระเด้อ <laughs> ฮะพี่น้องเอ้ย อืม ว่าอะไรใหญ่ห้างพี่น้องใส่มันเลย มาพี่น้อง อืม ฝากคลิปไปด้วยพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละวัน ก็ถึงจะปากกันเด้อ อืม นอนนั่นกันไปเลยครับเป็นเนาะ เอ้า มื้อนี้เขาจะก้อนเราไปน้องเด้อ อืม ให้พี่น้องมาไปสู่งานสู่การสู่ผู้คนครับ อย่าลืมครับสุดท้ายนี่ก็ฝากคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้บาทลาแชร์ไปให้หมู่นะครับในช่องกินไปบ่นไปกับเฮียเฒ่าหรือแอดแท็กในเพจนะครับ กินไปบ่นไปกับเฮียเฒ่ากันแหละครับ สู่มือสู่วัน มื้อนี้ก็ฝนตกครับ ก็ให้พี่น้องดูแลสุขภาพสำหรับบาทลาก็ กินซอยจุกับใบชิลิวกับตีนงัวครับพี่น้องบ่กินเด้อตีนนางคำรอ <laughs> บ๊ายบายครับพี่น้องสวัสดีครับ